สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เพจ OonSon Udor อยู่กับไอธนากรเวชประชุมครับ และในคลิปนี้ไอก็มีข่าวโซเชียลมาฝากคุณผู้ชมนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่ชื่นชอบการแต่งหน้าและชอบอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าบนโลกไซเบอร์นะครับก็คงจะคุ้นเคยกับ makeup guru นะครับไม่ว่าจะเป็นโมเมพาเพลินแพรรี่พายมิเชลแพน หรืออีกหลายๆคนนะครับแต่มีหนูน้อยอยู่คนหนึ่งครับคุณผู้ชมวันนี้อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักเธอนะครับน้องคนนี้เธอชื่อน้องแพรณัฐนันท์เด็กน้อยวัยเพียง5ขวบครับซึ่งโด่งดังมาพร้อมกับคลิปวิดีโอนะครับบน YouTube ในชื่อคลิปที่มีชื่อว่าน้องแพรพาเพลินซึ่งคลิปของน้องนะครับจะสอนแต่งหน้ากรีดอายไลเนอร์ปัดมัสคาร่าลับขนตาปัดแก้มทาปากเรียกว่าสวยฉบับเต็มกันเลยทีเดียวครับและเหตุที่น้องนะครับต้องแต่งหน้าเต็มขนาดนี้น้องบอกในคลิปนะครับว่าแต่งเยอะนิดนึงเพราะต้องไปโรบินสันครับไปงานเลี้ยงวันเกิดค่ะด้วยความน่ารักของน้องนะครับทำให้เด็กน้อยอายุเพียง5ขวบนั้นมียอดวิวใน YouTube มากถึง 500,000 ครั้งเลยทีเดียวครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะดูน้องเมย์พาเพลินนะครับก็สามารถรับชมได้ทาง YouTube นั่นเองครับ กลับมาติดตามข่าวสารต่างๆได้ใหม่ในเพจ OonSon Udor ของเรานะครับ ฮอดอุดรเบิง OonSon Udor เด้อสวัสดีครับ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามชมกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย